สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับและหลายท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ทัชซาวด์นะครับ ก็ <coughs> จะพามาชมนะครับ ดอกลำโพงนะครับ วันนี้ดอกลำโพงล้วนๆนะครับ ก็จะมี ประมาณหลายรุ่นมากนะครับ ก็ เวลาก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ลูกค้าก็ชมกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นของมือสองที่ ล็อตนี้ก็ถือว่าเข้ามาเยอะมากนะครับ ลูกค้านะครับกดติดตามด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ก่อนรีวิวนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ จะเป็น083นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ยังไม่จางนะครับ 0837398945 เท่านั้นนะครับ แจ้งก่อนนะครับ แล้วก็บ้านฟ้าผมนะครับนี่ครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ บ้านเขียวผมก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็จะไม่โดนโกงนะครับ แจ้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ ว่าจะเป็นทางเฟซทาง ต่างๆนะครับ ก็ จะมีมิจฉาชีพนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ลูกค้าก็ดูก่อนนะครับ ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกนะครับ หลับหูหลับตาโอนนะครับ แล้วมาเก็บปลายทางทางร้านผม นะครับ ผมไม่เก็บปลายทางก็ไม่เอานะครับ ก็คือเข็ดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ฝากดูหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับยังไงโจรนะครับไม่มารีวิวนะครับ power มารีวิวดอกลำโพงให้ลูกค้าชมแน่นอนนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ เท่านั้นนะครับ โทรเข้ามาเบอร์นี้ไม่โดนโกงนะครับ สินค้าทุกตัวที่เอาไปมีปัญหาผมดูแลให้ลูกค้าทุกเจ้า นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะโทรหาทางร้านเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ พามาชมดอกลำโพงนะครับ วันนี้นะครับ แจ้งก่อนนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ เบอร์เดียวนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับผม0837398945 ทุกตัวตี turn ได้นะครับ แล้วก็ราคา แลกตี turn ได้นะครับ ลูกค้าจะเอาตัวไหน ที่มาแลกตี turn ได้นะครับ แต่ขอราคาไปได้นะครับ ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ P นะครับ P Audio นะรุ่นแรกนะครับ P Audio 800 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมมีทั้งหมดอยู่ 6 ดอกนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับP Audio 18 นิ้ว 800 วัตต์ตัวนี้นะครับ มีอยู่ 6 ดอก ดอกละ 2,000 บาทนะครับไว้4นิ้วนะครับ800 วัตต์นะครับ เนี่ยครับท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้มีทั้งหมดอยู่ 6 ดอกขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 4,000 บาทนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ถ้าตัวไหนเศษสามารถแยกได้นะครับ ตัวนี้โค้งหล่อนะครับ800 วัตต์นะครับ ดอกละ 2,000 บาทนะครับ Audio Device นะครับ รุ่นต่อไปนะครับ 12 นิ้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ น่าจะเป็น 12 นิ้วโครงหล่อของ PR นะครับ ดอกพันวัตต์นะครับ Voice 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้โครงหล่อนะครับ ผมเคยรีวิวไปน่าจะประมาณดอกละ1,350นะครับ ประมาณนี้นะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 8 ดอกนะครับ ลูกค้านะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ของมือเดียวนะครับ ผ้าถือว่าตึงมากนะครับเนี่ยครับ ผ้าถือว่าตึงมากนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ ดอกละ 1,350 บาทนะครับ ถ้าเข้ามาได้โครงหล่อด้วยนะครับ มือ 2 สภาพสวยนะ มือ 2 สภาพสวย นะครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ PRDO 12 นิ้วนะครับ ก็มาชมแค่ดอกเดียวนะครับ สภาพเดียวกันหมดเลย ตัวนี้ NTS นะครับ ขออภัยนะครับ NTS นะครับ ตัวนี้ Voice 4 นิ้วนะครับ ดอกละ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 ดอกนะครับ ดอกละ 2,000 บาท มีอยู่ 2 ดอกคู่ละ 4,000 บาทนะครับ 18 นิ้วนะครับ Voice 4 นิ้ว ดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะ ดอกเดิมๆโค้งหล่อนะครับประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาใกล้กันนะครับ ดอกทำนะครับ ต่อไป ยาวมากนะครับ คลิปนี้นะครับนี่ครับนู่นนะครับ ยาวมากนะครับนี่นะครับถือว่ายาวมากนะครับ อยู่ข้างในอีกนะครับ ตับหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวมาชมนะครับ ถือว่านะครับ ภาษาผมก็ถือว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ มีหลายรุ่นมากนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวมารีวิวที่เดียวนะครับ ก็คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ทนฟังกันนิดนึงนะครับ ของก็ถือว่าเยอะมากนะครับ12 12 18 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันนะครับอ่ะเริ่มนะครับ2242นะครับ2242ผมมีอยู่4ดอกนะครับ4ดอก 8,000 บาทนะครับ4ดอก 8,000 บาทนะครับ ดอกใช้งานปกตินะครับ voice 4นิ้วนะครับ ไม่เดิม เดิมนะครับ แล้วก็ไม่เบียดนะครับ ไม่เบียดนะครับ voice 5นิ้วก็เหมือนกันนะครับ NPE voice 5นิ้วสเปคนี้นะครับ ดอกละ 2,000 บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับ โอ้โห โคตรคุ้มนะครับ ดอกละ 2,000 บาทนะครับ ใครที่เห็นคลิปผมนะครับ 18 นิ้ว voice 5มีอยู่ 2 ดอกนะครับ NPE ดอกละ 2,000 บาท คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมา อีกลวดหนึ่งนะครับ สาคร นะครับ สาครนะครับ คู่ละ 4,500 บาท โครงหล่อนะครับ ไว้4นิ้วนะครับไว้4นิ้ว ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ รุ่นนี้นะครับ คู่ละ 4,500 นะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็ นาโนวานะครับ21 นิ้วนะครับนาโนวาไว้4นิ้วนะครับ ดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมสภาพสวยนะครับ นาโนวานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่คู่ละ 5,000 บาทนะครับ มีแค่2ดอก21 นิ้วนะ21 นิ้วนะครับเป็นเหล็ก2ก้อน นะครับ อันนี้คู่ละ 5,000 บาท ทำนะครับทำผมมีอยู่4ดอกนะครับ ดอก นี่ครับ มีด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้2ดอก2 4ดอก คู่ละ 3,500 นะครับ คู่ละ 3,500 บาทนะครับ ดอกละ 1,750 มีอยู่4ดอกขายเป็นคู่นะครับ ขายเป็นคู่นะ คู่เดียวก็ขายนะครับ 300S 15 นิ้ว 300S 12 นิ้วนะครับ ขออภัยดอกเดิมๆนะครับนี่ครับดอกเดิมๆนะ นี่ ดอกเดิมๆมีทั้งหมดอยู่4ดอกนะครับ รุ่นนี้นะ ดอกเดิมๆ 1,500 บาท มีทั้งหมดอยู่4ดอก ทักเข้ามาได้4ดอกนะ ดอกละ 1,500 บาท ที่ร้านนรัญศักดิ์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไล่เบอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูคลิปจบเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ ก็จะมีป้ายมีอะไรให้จดเบอร์โทรก็โทรเข้ามาได้นะครับ PR นะครับ PR มีทั้งหมดอยู่ มีตูดจีบกับตูดธรรมดานะครับ เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่2 4 6 8 10ประมาณ20กว่าดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมมีอยู่ประมาณ20กว่าดอกนะครับ PR นะครับ โค้งหล่อ ตูดจีบ แล้วก็ตูดไม่จีบเหมือนกันหมด นะครับไว้4นิ้ว 1,200 วัตต์นะครับ ดอกคู่ละ 4,500 บาท มีประมาณ20ดอก มีประมาณ20ดอกนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ มีประมาณ20ดอก ไม่ต่ำกว่า20ดอกแน่นอน ผมเอาคู่ละ 4,500 นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ลูกค้าอยากได้2ดอก4ดอก6ดอกได้หมด คู่ละ 4,500 บาทนะครับทักเข้ามาได้นะครับ มีอยู่20กว่าดอกนะครับแจ้งก่อนนะครับ15 นิ้วนะครับ BM นะครับ ตัวนี้ดอกละ500 บาทนะครับ ดอกละ500 บาทนะครับ คุ้งหล่อนะครับ เอาไปเลยนะครับ ดอกละ500 บาทนะครับ คู่ละพันนะครับ ไปต่อนะครับ ทำก็ 1,750 นะครับ แล้วก็อินทนนท์นะครับคานี้นะครับอินทนนท์คานี้มีอยู่2ดอกนะครับ ลูกค้านะครับมีอยู่2ดอก ก็คู่ละ 4,000 บาทเหมือนกันนะครับโอ้โหราคานี้โคตรคุ้มนะครับ คู่ละ 4,000 บาทนะครับ ดอกเดิมๆเหมือนกันนะครับ มีอยู่2ดอกคู่ละ 4,000 คู่ละ 4,000 บาท ดอกละ 2,000 บาทนะครับ300เอสก็เหมือนกันนะครับ ดอกละ 1,500 บาท คู่ละ 3,000 บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ดอกนะครับ ลูกค้าตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ18 นิ้วนะครับของ NPE นะครับ ดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมไว้4นิ้ว1,500 วัตต์ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้โครงหล่อ ดอกเดิมๆ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ 8 ดอกนะ ดอกละ 1,750 บาท คู่ละ 3,500 นะครับ คู่ละ 3,500 บาทนะครับ 1,750 คู่ละ 3,500 นะครับ คู่ละ 3,500 นะ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ ต่อไปนะครับ15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว PR ดอกละ 1,500 บาทนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 4 6 8 10 12 14 16 มีอยู่ 16 ดอก PR นะครับ 15 นิ้วตัวนี้ วอย3นิ้วนะครับนี่ครับวอย3นิ้วนะครับ 1,000 วัตต์ โครงหล่อดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพสวยของมือเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ แจ้งก่อนนะ 1,500 บาทนะครับ PCM โครงปั๊ม คู่ละ 2,500 บาท มีอยู่ 2 ดอกนะครับ คู่ละ 2,500 บาท PCM ดอก 18 นิ้ว โครงปั๊ม ตูดใหญ่มากนะครับ แล้วก็โอบอ้อม 4808 ดอกละพันสภาพโคตรสวย 90% ขึ้นนะครับโอบอ้อมนะ นี่ครับโอบอ้อมนะ นี่ครับ คลิปยาวๆนะครับอย่าเพิ่งวางไปไหนเด้อครับเด้อนะครับ ดอกละ 1,000 บาทนะครับ ดอกละ 1,000 บาท ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ติดขัดตรงไหนก็ รายละเอียดโทรศัพท์อาจจะไวนิดนึงนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับลูกค้านะครับ ต่อไปนะ จะเป็นดอกของละห่ำ นะครับ ในนี้ละห่ำ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับละห่ำนะ ละห่ำมีทั้งหมดอยู่ 8 ดอก ดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมดอกมือเดียว แล้วก็ ใช้งานน้อยมากนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามา สอบถามได้นะครับ ขายเป็นคู่เหมือนเดิมนะครับ ขายทีละ2นะครับ ดอกเดียวไม่แยกนะครับ ดอกเดียวต้องเป็นมือหนึ่งนะครับ หรือ เป็นดอกเศษนะครับ ถึงจะแยกขายได้นะครับ ตัวนี้ละห่ำ18 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ วอย4นิ้วนะครับ 1,600 วัตต์ นะครับ สเปค 1,600 วัตต์นะครับ แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ นี่ครับ วอย4นิ้วนะครับ ดอก 95% นะครับ เขาซื้อมามือหนึ่งยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ใช้งานไม่กี่งานนะครับนี่ครับ หน้าดอกเดิมๆนะครับ สไปเดอร์แข็งโป๊กนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ ไม่มีเบียดนะครับ สภาพโคตรสวยนะครับ 95% แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปนะครับ ผมก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ราคานี้ 2,700 บาท นะครับ ราคาดอกละ 2,700 บาท มีอยู่ 8 ดอกนะครับ มีอยู่ 8 ดอกขายเป็นคู่เหมือนเดิม นะครับ ขายเป็นคู่เหมือนเดิมนะครับ มีอยู่ 8 ดอกนะครับระห่ำแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ร้านเริ่มต้นเปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ PR นะครับ 30 มิลนะครับ ก็ คู่ละ 4,500 บาทนะครับนี่ครับ 4,500 บาทนะครับ ไปต่อนะครับ P Audio นะครับ P Audio 650 นะครับ ตัวนี้นะครับโครงหล่อดอกเดิมๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ดอก 4 ดอก 10,000 บาทนะครับ ดอกละ 2,500 บาทนะครับ ดอกละ 2,500 บาทนะครับ P Audio นะครับ P Audio 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว 650 650 วัตต์ มีทั้งหมดอยู่ 4 ดอก ดอกละ 2,500 บาท คู่ละ 5,000 บาท มีอยู่ 4 ดอก เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ PR นะครับตูจีบเหมือนเดิมก็คู่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับ NPE ก็คู่ละ 3,500 บาทนะครับ อบอ้อมโครงแดงนะครับวอย4นิ้วครึ่งนะครับวอย4นิ้วครึ่งก็คู่ละ 3,500 บาท มีอยู่ 4 ดอก 4 ดอกก็ 7,000 บาทนะครับ มีอยู่ 4 ดอก 7,000 บาทนะครับ ดอกละ 1,750 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ พัดนะครับ โปรพัดมีอยู่ 2 ดอกนะครับ โครงซาเลนเจอร์นะครับ โครงซาเลนเจอร์ กำลังก็ประมาณอยู่1,000 วัตต์ถึง1,200นะครับ ตัวนี้ก็คู่ละ 3,500 บาทนะครับ มีอยู่ 2 ดอกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ ต่อไปนะครับลูกค้านะครับ กิฟ ตูดนีโอ มีทั้งหมดอยู่ 3 ดอก กิฟตูดนีโอนะครับมีทั้งหมดอยู่3ดอกนะครับขายเหมานะครับ3ดอก 6,000 บาทนะครับ1 2 3ขายเหมาอยู่ที่ 6,000 บาทมีอยู่3ดอกนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ ร้านนรัญศักดิ์อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ3ดอก 6,000 บาทนะครับ3ดอก 6,000 บาทที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม3ดอก 6,000 บาท15 นิ้วก็จะตกอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทนะครับ500 300แล้วแต่สภาพนะครับ10 นิ้วนะครับมีอยู่4ดอกนะครับไว้3นิ้วนะครับของ P Audio โครงหล่อ10 นิ้วนะครับมีอยู่4ดอก ไว้3นิ้ว4ดอก 4,000 บาท4ดอก 4,000 บาทมีอยู่4ดอก ดอกละ 1,000 บาทมีอยู่4ดอก 1,000 บาท4ดอก 4,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทไว้3นิ้วนะครับโครงเหลืองนะครับโครงเหลืองก็ดอกละ1,000นะครับโครงเหลือง ของโอลิสนะครับ12 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ทีเด็ดนะครับทีเด็ดก็ จะเป็นของB-Tech นะครับ18 นิ้ววอย6นิ้วนะครับตัวนี้วอย6นิ้วนะครับตัวนี้วอย6นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ280วอย6นิ้วนะครับตัวนี้ไม่กินวัตต์ ตัวนี้จะขายอยู่ในราคาอยู่ที่ดอกละ 6,900 บาทนะครับของมือหนึ่งนะครับก็เหมือนแบบว่าเอามาเทสนะครับมีทั้งหมดอยู่4ดอกนะครับ ตัวนี้ที่เด็ดเลยนะครับก่อนปิดคลิป 6,900 บาทนะครับมีอยู่4ดอกนะ มีอยู่4ดอกนะครับรายละเอียดก็ทักเข้ามาทางไลน์หรือทางเฟซผมได้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ สนใจตัวไหนก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เสียงก็อาจจะแหบๆหน่อยนะครับ ขึ้นจมูกหน่อยนิดนึงนะครับ12 นิ้วนะครับก็มีนะครับ ตอนนี้ของผมก็ถือว่าเยอะมากนะครับลืมนะครับแจ็ค ดอกแจ็คแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ดอกแจ็คแม่เหล็ก2ก้อน ไว้4นิ้ว 1,200 วัตต์ก็จะอยู่ที่ดอกละ 2,500 บาทคู่ละ 5,000 บาทนะครับตัวนี้โคตรสวยนะครับของมือเดียวด้วยนะครับ ครับ12 นิ้ว15 นิ้วนะครับเนี่ยครับ ตัวนู้นดอกเอี่ยมละออนะครับดอกเอี่ยมละออก็จะตกอยู่ที่ดอกละ เอี่ยมละออก็จะตกอยู่ที่ดอกละ 1,000 บาทนะครับ มีอยู่ 4 ดอกนะครับแล้วก็ 300 SPR AJ นะครับ P Audio ก็มีทั้งหมดอยู่ 4 ดอกนะครับ ตัวนี้ก็ดอกละ 1,000 บาทนะครับ โอ้โคตรคุ้มนะครับ ราคาเทมากนะครับ เข้าพรรษาก็ราคาก็อาจจะเทหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ ลูกค้าก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ นะครับ ดอกลำโพงโอ้โห ครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เราดูอย่างนี้นะครับ มันน้อยนะครับ เพราะว่าเราคว่ำหน้านะครับ เราไม่ได้เรียงแถวนะครับ แต่ถ้าเรียงแถวก็อีกจะเท่าตัวนะครับนี่ครับพอข้างล่างผมก็มีหมดนะครับเนี่ยครับผมซ้อนไว้นะครับ แต่ถ้าเราประกบเรียงนะครับ ก็จะยาวเลยนะครับนี่ครับ ดอกละ2,700นะครับ พามาชมสินค้ามือหนึ่งกันบ้างนะครับนี่ครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ P Audio นะครับอ๋อ PR นะครับตัวจีบนะครับตัวนี้ก็ จะตกอยู่ที่ดอกละ2,500นะครับ เริ่มต้นนะครับ ใครที่ไม่อยากได้มือสองก็มาเอามือหนึ่งได้ ดอกละ2,500นะครับ อันนี้ดอกละ3,000นะครับ อันนี้2,500นะครับของ NRS แบรนด์ทางร้านนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ตัวโปรเลยนะครับ ราคาจัดโปรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก B-Tech 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ105 นิ้ว นะครับ ตัวนี้นะครับกระดาษดีมากนะครับสเปเดอร์แข็งปุ๊ก 3,500 บาทนะครับราคาจัดโปรนะครับตอนนี้นะครับ ใครที่ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ3,690นะครับ ขออภัยนะครับ ราคาจัดโปรตอนนี้นะครับ เลยนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ 3,690 บาทนะครับ คุ้มมากนะครับ ตัวนี้นะครับ PR นะครับแม่เหล็ก 50 มิลนะครับ ตูด สวยนะครับ จะมีตะแกรงอยู่ข้างล่างนะครับ50 มิลนะครับ ก็ จะตกอยู่ที่นะครับตัวนี้ 3,700 บาทนะครับ 3,700 บาทนะครับ ตอนไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ดอกใหม่นะครับ 18 นิ้วก็โครงซาเลนเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ30 มิลนะครับ ก็ มีเยอะนะครับ12 นิ้ว 15 นิ้ว ติดขัดตรงไหนก็ขออภัยนะครับลูกค้านะครับ ถ้ากิฟตัวนี้นะครับไว้3นิ้วก็2,300นะครับ P Audio นะครับ P Audio ก็จะอยู่ที่1,950นะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับ12 300S นะครับ1,950นะครับ ถ้า B-Tech ตัวนี้ก็อยู่ที่1,500นะครับตัวนี้1,500นะครับโครงน้ำเงินนะครับที่ยอดฮิตเป็นกระแสนะครับว่าจะเป็น ร้านฮิปโปหรือร้านอื่นๆนะครับทั่วไทยที่เขาขายกันนะครับอยู่ที่1,500 วัตต์ 1,500 บาทนะครับ500 วัตต์นะครับนีโอก็2,500นะครับ โครงส้มโครงแดงนะครับ1,900 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ B-Tech อีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็ 1,500 บาทนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ20 นาทีนะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเนี่ย ตัวที่เด็ดเลยนะครับ12 นิ้วก็เข้ามาชมได้นะครับ รายละเอียดนะครับอื่นๆนานาก็ทักเข้ามาได้นะครับ rack compact ไมลอยนะครับก็จะมีทั้งมือ2แล้วก็มือ1เสียบ้างนะครับตัวเสียตัวตามสภาพนะครับตัวใช้ได้ก็เข้ามาชมได้นะครับมีทั้งมือ1มือ2นะครับ power อื่นๆนานานะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้ นี่ครับเบอร์โทรผมนะครับ 0837398945 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเนี่ย เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อเบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นะครับ20 กว่านาทีนะครับสนใจดอกไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับติดขัดตรงไหนนะครับขออภัยนะครับตี turn ได้ทุกตัวนะครับที่แจ้งไปราคาทุกตัวตี turn ได้นะครับแต่ขอราคาไปได้นะครับลูกค้านะครับขอราคาไปได้มีราคานะครับก็รับตี turn นะครับแต่ก็พ่อค้าก็ขอ ช่องว่างนิดนึงนะครับเผื่อไปต่อนะครับก็ถ้าพอได้ก็รับนะครับ ติดต่อเบอร์นี้เข้ามาได้นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับติดขัดตรงไหนก็ขออภัยนะครับ power ก็ มีเยอะมากนะครับก็เข้ามาชมได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ บางทีไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรายละเอียดนะครับไม่ว่ากันนะครับโทรย้ำนิดนึงนะครับบางทีก็ ติดสาย ไม่ได้ รับสายนะครับก็ขออภัยนะครับดอกลำโพงนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับตู้ลำโพงก็มีนะครับ ว่าจะเป็นของอาจารย์อีทนะครับ SC นะครับเทอร์โบแปรผันนะครับก็ ถ้าเข้ามาได้นะครับตู้มือหนึ่งตู้แขนตู้ตั้งทรง PS นะครับมี บริการให้ลูกค้านะครับครบวงจรนะครับครบวงจรแน่นอนนะครับหัว Speakon สาย Speakon นะครับ นะครับขาดเหลือตัวไหนก็เข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ พิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนทางร้านนะครับ เดี๋ยวมารีวิวชมให้อีกนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ